เปิดตัวคู่ชกแล้ว แสงอาทิตย์วัดพลังแก่งเสือแบล็คในศึกใหญ่ ONE ลุมพินี หนึ่งหนึ่งสี่ ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ พักยกสองสี่ครบจบทุกความมันพักยกสองสี่ครับ ก้าวแรกของแสงอาทิตย์บนเวทีวันเกิดขึ้นเมื่อ ONE ลุมพินีหนึ่งร้อยที่ผ่านมาซึ่งเขาโชว์ฟอร์มสวยปล่อยหมัดเด็ดเรียกนับจากซูป้าเยจันจอมบูวัย ยี่สิบ ปีจากเมียนมาก่อนคว้าชัยชนะด้วยคะแนนเสียงเอกฉันท์โดยทางฝั่งผู้ท้าชิงเสือแบล็คเปิดรับความท้าทายใหม่เพื่อพิสูจน์ตัวเองโดยตัดสินใจลงแข่งขันในกติกาคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกในชีวิตนักมวยซึ่งครั้งนี้เขาตั้งเป้ามาเอาชนะแสงอาทิตย์เพื่อกู้ความมั่นใจและศรัทธาจากแฟนมวยกลับมาอีกครั้งหลังจากพลาดแพ้น็อกหลับคาเวทีมาสามไฟต์ติดโดยทัศนะส่วนตัวของแอดมินนะครับย้ำว่าส่วนตัวนะครับถ้ามองในมุมมองของแสงอาทิตย์ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะเจอกับปตทในไฟต์เปิดตัวแต่เปิดตัวมาเป็นเสือแบล็คนี่ก็ไม่ใช่งานง่ายแต่ก็ไม่ใช่งานยากจนเกินไปครับยิ่งมาเจอกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งซึ่งไม่ใช่กติกาถนัดของเสือแบล็คแน่นอนแต่ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าจริงๆแล้วมาเจอกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าบางจูจะได้เปรียบอะไรนะครับเพราะอย่าลืมว่าแสงอาทิตย์เองแกก็ข้ามมาจากกติกามวยสากลเลยถ้ามองกันจริงๆแล้วไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบใครครับแต่ถ้าจะให้ตัดสินใจไฟต์นี้แอดมองไปทางแสงอาทิตย์ครับเห็นแกซ้อมหนักเหลือเกินช่วงนี้แล้วเพื่อนๆพี่ๆล่ะครับเปิดตัวมาคู่นี้อยู่ฝั่งไหนกันพิมพ์บอกเราได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมินหนึ่งคลิปมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยกสองสี่ครบจบทุกความมัน พักยกสองสี่ครับ